ตอนนี้แบงค์อยู่กับแฟนคลับหนุ่มโป๊ปธนวัฒน์นะครับ และตอนนี้เรามาเตรียมเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดหนุ่มโป๊ปกันครับ พร้อมหรือยังพวกเรา
พร้อมแล้ว
จุดพลุฉลองวันเกิดปีที่ สามสิบเอ็ด ของพระเอกโป๊ปธนวัฒน์ที่พานางเอกคู่จิ้น in love มิวนิษฐา ผู้กำกับรักออกฤทธิ์พี่คิงสมจริง เพื่อนเพื่อนนักแสดงและแฟนคลับ มาเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆบ้านราชาวดีชาย นอกจากน้องๆเจ้าถิ่นจะได้เต็มอิ่มกับอาหารมื้อเที่ยงแล้ว พระเอกโป๊ปยังมอบเงินบริจาคที่มาจากเงินส่วนตัวของตัวเอง รวมกับนางเอกมิว พี่คิง และเงินที่ได้จากการขายเสื้อ หนึ่งร้อย ตัวให้กับแฟนคลับ มอบให้บ้านราชาวดีชายเป็นเงิน หนึ่งแสน บาท งานนี้อิ่มทั้งท้อง อิ่มทั้งบุญ ต้อนรับสิ่งดีๆในปีใหม่กันทั่วหน้าเลยครับ
รู้สึกดีที่แบบเออเรามาทำบุญแล้วก็มาทำด้วยกันอะไรเงี้ยแค่นี้ก็พอละสำหรับวันเกิดของผมของขวัญของผมนะสำหรับรักออกฤทธิ์ที่เราจะมอบให้แฟนๆนะคิดว่าน่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ที่ที่ที่มีความสุขอะ
ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ หล่อขึ้นนะพี่โป๊ป
เฮ้ยหล่ออยู่แล้วบ้าเหรอ
ขอให้ <laughs> ก็นี่ไงก็ถึงบอกว่าเขามีครบทุกอย่างอยู่แล้ว